บรรยากาศที่หมอชิด
อืม
ช่วงประมาณเด็กหง
เออ
เอ้ย ใช่เปล่
ใช่เหรอ?
เด็กหง
าใช่เปล่า
ต้อง สู้ชีวิตกันต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหงหรือจะเป็นเด็กอะไรก็ตามทีนะครับหมดโปรโมชั่นสงกรานต์กลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเรียบร้อยแล้วก็กลับมาสู่เมืองหลวงทำงานสู้งานกันต่อไปขอทุกคนลุยกันให้เต็มที่นะครับ
ครับ เออ
อ้าวให้กำลังใจนะ
ครับ
กลับมาสู้กันต่อดิจิตอลหมื่นหนึ่งก็ยังไม่ได้
อ่ะก็รอรอไปก่อนแล้วกัน
เออข้าวของก็ยังแพง
ไตรมาสสี่
อ่า
อยู่เลยนะคุณผู้ชม
อืม
กลับมาแล้วก็ต้องบำรุงสุขภาพกันให้ดีด้วยนะคะ แล้วพื้นฐานการมีสุขภาพดี มันเริ่มต้นจากภูมิคุ้มกันภายในเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะวันนี้เอาใจเลยค่ะกับคอลลาเจนใส่ใจผิวนะคะ กินแล้วช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันค่ะ แต่ว่าสงกรานต์แบบนี้โปรโมชั่นมันต้องพิเศษจริงๆ หลายคนชอบแซวนะคะ เราจัดโปรโมชั่นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บ้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บ้าง แต่วันนี้พิเศษมากจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคุณเชน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่บีด้วยครับ นี่เลยเรากำลังพูดถึงคอลลาเจนกระป๋องส้มทองที่มีวิตามินซีนะครับ มีคอลลาเจนไดเปปไทด์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ และที่สำคัญมีสมุนไพรจากธรรมชาติอีกหลายคนก็บอกว่าเออกังวลนะ บางทีจามฮัดชิวนะ อยากจะใส่ใจตัวเองตัวนี้ครับ เพิ่มภูมิคุ้มกันเหมือนชื่อเขาเลย Immu มาจาก immunity ที่แปลว่าภูมิคุ้มกันนั่นเอง แต่ถามคุณบีอัมภัยรัตน์นะครับ
ค่ะ
ว่าปกติแล้วโปรโมชั่นของเรามันได้กี่กระป๋องและราคากี่บาทคะ
นี่เลยอยู่ตรงหน้าบีนะคะ ซื้อ สอง แถม สี่ หกกระป๋องทานได้
เออ
หก เดือน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่า
บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเคยมาออกทีวีกันไปจำได้ไหม ซื้อ สอง แถม หก ไปเลยแบบนี้นะคะ ก็กินได้
นี่
แปด เดือน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็เคยมีมาแล้วค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับ ผมเนี่ยทัวร์ทุกรายการทั่วประเทศไทยและพิธีกรก็จะถามว่าอันนี้แถมหรือแจกนะ
อ๋อใช
เพราะมัน่ซื้อสองแถมหกมันก็เลยเริ่มมีการแซวแล้วทำไมมันแถมเยอะขนาดนี้ จนหลายคนก็บอกว่าบางทีเห็นแวบๆมีสองแถมแปดด้วย
ใช
นะข่ณะว่ารุ่นพี่ผมที่อัดสามยังแซวเลยว่าแถมเยอะเงี้ยของมันดีหรือเปล่า จนเราต้องมาชี้แจงว่าจริงๆเนี่ยมันคือหลักการของเราคือเราขายขาดทุนก่อนนะครับแล้วพอทุกคนรักกันก็ไปอุดหนุนสินค้าอื่นในเครือ
เออ
Amado ซึ่งเราก็จะได้กำไร เพราะฉะนั้นวันนี้จะไม่ให้ด่ากันแล้วครับจะไม่มีกระป๋องที่แบบว่าแถมเจ็ดแถมแปดแน่นอนเอาหยุดกันไว้ตรงนี้แหละเอาให้มันแบบว่าพอหอมปากหอมคอคือแปดกระป๋องแบบนี้แหละ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แบบนี้แหละแต่เดี๋ยววันนี้จะมีส่วนลดพิเศษนะครับซึ่งโอกาสนี้ให้พี่บีชงก่อนนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่านี่คือวิตามินซีที่ชงและผสมกับคอลลาเจนไดเปปไทด์นะครับที่ทำให้ผิวรู้สึกว่าเอ้ยมั่นใจมากขึ้นถ่ายรูปไม่ต้องใช้แอปนะครับแล้วที่สำคัญตัวนี้ไขมัน
ค่ะ ได้
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นไงพี่บีชงไป
โอ้ต้องบอกว่าน้ำลายสอเลยขออภัยด้วยนะใครเห็นแก้วนี่กิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วน้ำลายสอแบบนี้นะคะ อันนี้พี่ชอบมากอร่อยด้วยอย่างที่บอกนะคะ ชอบตรงที่ว่าน้ำตาลเขา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ใช่แล้วนะครับและอันนี้สารภาพตามตรงนะครับวันหนึ่งนะคนไทยเสียเงินยี่สิบบาทโดยไม่รู้ตัว
ใช่
เดินเข้าร้านสะดวกซื้อน้ำลายมันสอเห็นเป็นขวดโอ้น้ำตาลเยอะๆกินเข้าไปครับยี่สิบบาทสามสิบวันคือหกร้อยบาทแต่เดี๋ยววันนี้จะทำให้ต่อเดือนนะครับถูกที่สุดเท่าที่เคยขายมาเลยนะครับแต่วันนี้ไปดูรีวิวก่อนนะครับนี่คือแม่อูนะครับในวัยหกสิบปีคือแม่อูเนี่ยเขาก็บอกว่าเวลาเขาเดินทางด้วยรถขนส่งสาธารณะเนี่ยเขาต้องใส่แมสไม่ไหวนะไม่ว่าจะเป็นแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เจอคนเยอะๆกลับมาก็จะรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนไข้จะขึ้นตลอดเวลาแต่เขาก็หันมาใส่ใจตัวเองครับทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่แล้วก็กิน
ค่ะ
IMMU ครับทุกวันนี้ถอดแมสเดินมีความสุขเลยแล้วดูนี่
โอ
ผิวพรรณเปล่งป้ลั่งมั่นใจมีความสุขรอยยิ้มสดใสครับแล้วไปดู
โอ้
วัยรุ่นบ้างรุ่นลูกสาวบ้างนี่คือคุณตุ๊กตาครับในวัย
ค่ะ
สามสิบห้า ปีคุณตุ๊กตาเนี่ยก็จะเป็นเลขานุการตามนายบางทีนายกินข้าวดึกสี่ทุ่มกลับบ้านตีสี่นะออกงานเช้าอีกมีงานบุญเป็นประธานบวชครับกลายเป็นว่าคุณตุ๊กตาเนี่ยแหละรับเคราะห์แทนเพราะว่านอนดึกตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้าภูมิตกแล้วก็ไม่สบายจนเจ้านายด่าว่าลาบ่อยจังเลยลาแบบนี้ใส่ใจตัวเองบ้างดูแลสุขภาพบ้างคุณตุ๊กตาครับเลยไปกินตัวนี้ครับนี่ครับ
ค่ะ
IMMU ครับกินทุกวันแล้วก็ออกกำลังกายครับดูนะฮะนี่นึกว่าคนละคนนะครับเห็นป่ะ
อุ๊ย
ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้นมาสดใสมั่นใจในตัวเองนะครับและตอนนี้อยากให้ทุกคนครับหยิบมือถือขึ้นมาในช่วงสงกรานต์มีความสุขแบบนี้เพราะว่าหลังสงกรานต์นี่ก็ต้องเตรียมตัวกลับมาทำงานอย่างหนักนะครับซื้อสองแถมหกเหมือนเดิม
โอ้โฮ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม
ค่ะ
เราเคยลดสุดๆครับมาดูที่มือผมนะครับผมจะมีพลังอยู่บนฝ่ามือผมก็จะบอกว่า <laughs> ลดไปเลยห้าร้อยบาทนะแต่วันนี้มันไม่สะใจเดี๋ยวมันแบบเอ้ามันท่าเดิมนี่มันเหมือนบอยแบนด์สมัยสิบห้าปีที่แล้วนะเดี๋ยวมันจะแบบขึ้นลงขึ้นลงนี้ไม่เอาวันนี้ขอท่าแปลกหน่อยนะลดไปเลยหกร้อยบาทครับผมจากหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โฮ ว้าว อา หกร้อย
ลดไปหกร้อยมันจะเหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นก็กินไปเลยแปดเดือนแล้วไม่ได้มีแค่นี้นะวันนี้ขอแถมโกคาเวียคอนเซนเตรตเซรั่มหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบบาทใช้ได้หนึ่งเดือนใช่ไหม
โอ้โฮ ฮะ ค่ะ
แถมไปเลยขวดที่หนึ่งครับผมนี่แล้วก็แถมไปเลยขวดที่สองครับผมแถมไปเลยขวดที่สามครับผม
สอง สามขวด
ค่ะ
แถมไปเลยขวดที่สี่ใช้ฟรีไปอีกสี่เดือน
ค่ะ ฮะ ให้สี่เลย
วันนี้กินแปดเดือนแล้วก็เอาเซรั่มไปทาอีกสี่เดือนจ่ายแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทไม่มีค่าส่งด้วยพร้อมแล้วถล่มโทรมาเลยครับให้มันฉ่ำสงกรานต์ไปเลยนะครับแปดเดือนเนี่ยมันจะคุ้มค่ามากพี่บีคือปกติแปดเดือน
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะมันก็ตกกระป๋องละ สองถึงสามร้อย ไงแปดเดือนจากแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็แถมในส่วนของไข่ปลาคาเวียร์ไปอีกสี่ขวดไปเลยโทรมาก่อนเลยที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด Amado นะครับวันนี้คุ้มค่ามากๆกลายเป็นโปร แปดแสน มิลลิกรัมอ่ะพี่บีคือถ้าเป็นกระป๋องทอง
ค่ะ
แปดแสน มิลลิกรัมที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะตัวนี้มีคอลลาเจนไดเปปไทด์เหมือนกันนะครับคือใส่ใจเรื่องผิวเหมือนกันนะครับแล้ววันนี้หารกันออกมาแล้วพี่บีคือวันนี้ถ้าเกิดว่าเอา
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ตั้งนะหารด้วยแปดเนี่ยนะมันจะเหลือกระป๋องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทเองเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยจากที่เรานะใช้เงินซื้อวิตามินซีในหลายรูปแบบเป็นแบบแคปซูลก็ดีเป็นแบบพร้อมดื่มก็ดีเนี่ยเราเสียเงินอยู่หกร้อยบาทใช่ไหมแต่วันนี้คุณจะเสียเงินแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทกินได้เดือนหนึ่งแล้วไม่ต้องเอาน้ำตาลเนี่ยเข้าร่างกายด้วยนะแล้วเป็นคอลลาเจนที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะแล้วมีสมุนไพรเนี่ยตั้งแต่ขิงกระเทียมมะตูมพลูคาวผสมอยู่ด้วยนะครับวันนี้ไขมันก็
โอ้ ค่ะ ใช่ โอ้
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วทีเด็ดอยู่นี่ครับเฉพาะสงกรานต์เลยถ้าเกิดว่าไม่มีสงกรานต์เนี่ยก็จะไม่มีสี่ขวดนี้วางประดับให้สวยงามอยู่นะครับนี่คือโกเซรั่มแปดกระป๋องเซรั่มอีกสี่ขวดจ่ายแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับฟังไม่ผิดนะฮะรีบโทรมาก่อนที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
โอ้โฮ
ไลน์ แอด Amado นะครับพี่บี
ค่ะ
Amado การ์ดลดราคาไหมคะ
ลดแน่นอนเลยนะคะ ใครมีบัตรใบนี้นะคะ เบิกซื้อได้เลยนะคะ รับส่วนลดไปเลย คุณจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้รีบโท้
อู
รมาเลยนะครับนี่คือโอกาสที่เป็นเฉพาะสงกรานต์นะถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่เสื้อลายดอกนี่ปล่อยโปรนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
แล้วไปดูอีกสักคนครับคุณนิดนะจะบอกว่าเป็นคุณแม่ค้าคุณนิดคือคนนี้เนี่ยเขาจะไลฟ์ใน
ค่ะ อา
TikTok เนี่ยทุกวันเพราะว่า TikTok นี่พวกเรานี่ขนาดพี่บีแต่งหน้าตะกี้ก็
อา <laughs> เริ่มเริ่มแล้ว
สวัสดีชาว TikTok นะฮะแต่ว่าคุณนิดเนี่ยเขาไลฟ์จนเขาเหนื่อยและเขาโทรมแต่คุณนิดบอกว่าไม่ไหวแล้วเลยกิน
ใช่
IMMU ทุกวันครับแล้วไปดูคุณนิดหลังกินนะ นี่แล้วแบบว่าตอนนี้นะโอ้คนส่งดอกไม้นะ
ของขวัญ
ส่งเอ่อเอ่อพ่นเงินอะไรต่างๆส่งหีบสมบัติให้มีความสุขแล้วก็ขายดีนะใน
หีบ สมบัติ
TikTok มากๆเลยนะครับก็ยินดีกับคุณนิดด้วยแต่วันนี้ยินดีกับทุกคนที่ยังมีเวลาเหลืออยู่หกสิบวินาทีอยากให้ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาแล้วถ่ายรูปหน้าจอแล้วออกไปเช็คราคาได้เลยว่าไม่มีราคานี้แน่นอนนะครับซื้อสองแถมหกจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดอย่างมากเคยลดห้าร้อยนะครับเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้ลดไปเลยหกร้อยบาทครับแปดกระป๋องแปดเดือนจ่ายแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ตกกระป๋องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นแล้วก็แถมนี่ฮะโกคาเวียคอนเซนเทรตเซรั่มอีกสี่ขวดสี่เดือนฟรีๆไปเลยจัดส่งฟรีจองไว้ก่อนก็ได้นะแต่ต้องโทรตอนนี้เท่านั้นที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท Amado นะครับ
นี่เลยคุณแม่คะรอช้าไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้ใส่ใจผิวด้วยนะคะ ที่สำคัญจองไว้ก่อนได้สงกรานต์ยุ่งๆ ไม่เป็นไร ยังไม่ต้องจ่ายตังค์ย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่คือ IMMU Collagen รสส้มทานอร่อย ซื้อ สอง กระป๋องแถมฟรีอีก หก กระป๋องนะคะ รวมเป็น แปด แล้วนะ ยังไม่พอเอาเซรั่มไปทานทั้งหมด สิบสอง ชิ้นให้แม่จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นรีบโทรมาแล้วจองสิทธิ์เลยค่ะที่เบอร์ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอท Amado ค่ะ วันนี้ขอบคุณโปรโมชั่นจากพี่เชนพี่บี
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้กลับไปเจอพี่ๆในรายการค่ะ
วันนี้โปรไม่ได้แถมแค่ดูแลสุขภาพนะเขาให้มาทาผิวด้วยเซตนี้ดีเลยค่ะ
อืม เออ ครับเอาวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราส่งท้ายไปดูควันหลงสงกรานต์กันหน่อยช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาไม่รู้ว่ามีใครเห็นแก๊งนี้บ้างหรือเปล่า Power Ranger เขารวมตัวออกปฏิบัติการกัน
เอ้าเขาไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นเนาะ
อยู่ญี่ปุ่นดิ
<laughs> เขามาไทยด้วย
เหรอ
เอาเหรอ
เขาแวะมาแล้วแก๊งหนึ่งไปโผล่ที่เพชรบูรณ์อีกแก๊งหนึ่งไปโผล่ลำปางโอ้โหม่วนคักขนาดช่วงสงกรานต์นะครับคลิปนี้คนเข้าไปดูน่าจะทะลุ สิบสี่ ล้านวิวแล้วโชว์ผู้ชมดูความคึกคักหลังสงกรานต์พร้อมกันเลยส่วนวันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันตีห้าครึ่งเหมือนเดิมสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ